สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ บาเป้แดนสตอกับช่องเช็คอินสตูดิโอนะครับวันนี้เปลี่ยนแนวนะครับ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปชม พระสมเด็จพูดผิดนะครับขอโทษ ลูกศิษย์ของเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับหลวงปู่อ้นนะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับพระที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านะครับเป็นพระ เรียกว่าพระผงเล็บนางของหลวงปู่อ้นนะครับ หลวงปู่อ้นคือใคร หลวงปู่อ้นคือใครนะครับหลวงปู่อ้นหรือ หม่อมราชวงศ์อ้นอิศรางกูรนะครับณ อยุธยานะครับ ท่านเป็น ศิษย์นะครับของเจ้าคุณสมเด็จโตนะครับหลวงปู่อ้นท่านอุปสมบทที่วัดระฆังโฆสิตารามเมื่ออุปสมบทแล้วท่าน จำพรรษาที่วัดระฆังคอยปฏิบัติและศึกษาวิปัสสนากรรมฐานอยู่กับเท่าพระคุณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี เป็นหนึ่งในสี่ศิษย์ของสมเด็จโตต่อมานะครับท่านก็ได้ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัด ปลอกคลองวัวนะครับหรือวัดสุธรรมารามนะครับอำเภออัมพวา และย้ายอีกครั้งไปที่วัดบางจากซึ่งทั้งสองวัดอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ในช่วงที่ท่านอยู่ที่วัดบางจากหลวงปู่อ้นได้สร้างพระเครื่องโดยใช้สูตรการ ลบผงพุทธคุณเฉดเช่น เดียวกับที่ร่ำเรียนมาจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตทุกประการ ท่านก็ พูดง่ายๆว่า ศรัทธาในพระอาจารย์ก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชามาแล้วก็มาสร้างพระนะครับหลายๆพิมพ์นะครับหลายๆแบบแต่ว่าพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ น่าจะอยู่ในพิมพ์แรกๆนะครับหรือว่าถ้ามีใครรู้ว่าพิมพ์นี้อยู่ในยุคไหนปีไหนก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ แต่อันนี้คือเทสเช็คอย่างดีนะครับทางวิทยาศาสตร์นะครับว่าเป็นพระของหลวงปู่อ้นนะครับพิมพ์นี้นะครับลงรักปิดทองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ลงรักปิดทองครับลงชาติลงรักนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ท่านสร้างเพื่อแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ที่เคารพนับถือท่านและพระที่สร้างยังได้นำลงกรุไว้ ด้วยถึงสองแห่งด้วยกันก็คือวัดปอกคลองวัวและวัดปอก สุธรรมมารามนะครับ และวัดเกาะลอยอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับพระผงพุทธคุณของหลวงปู่อ้นมีด้วยกันหลายพิมพ์นะครับเช่น พระสมเด็จหลังประทุนอันเป็นพิมพ์ยอดนิยมพระสมเด็จ พระคำรอบพระสมเด็จกลีบบัวและพระสมเด็จเล็บมือ ด้านหลังอูมนูน โค้งชอบเรียกกันว่าหลังประทุนจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับ จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับก็คือพระองค์นี้นะครับ ใช้มวลสารในลักษณะเดียวกับที่เจ้าพระคุณสมเด็จโตสร้างพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับทุกประการเลย นะครับก็เป็นวัดกรุ พระกรุ ดูเพื่อนๆดูความเปลี่ยนแปลงในกายภาพนะครับ ดูรักดูชาตินะครับว่ามีความ แห้งแค่ไหนนะครับ คือผมดูแล้วพุทธศิลป์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับแปลกตาแต่ว่า พุทธศิลป์สวยงาม เพื่อนๆดูปลายเกตเหมือนพระสมเด็จเลยนะครับเนี่ย ดูมิติความนูนนะโอ้ถ้าดูอย่างนี้ แต่ว่าถ้าส่องปั๊บเนี่ยมิติความนูนที่ ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับ ดูการลงชาติลงรัก นะครับว่ามีความหนาแค่ไหน
มองเธอมานานแล้ว หลงไหลมานานแล้ว เป็นเพื่อนมาตั้งนาน คบกันมาตั้งนาน เธอคงเริ่มรู้ตัว ดูเธอระแวง
นะครับดูความเหี่ยวแห้งของรัก
ฉันไม่สบายใจ กลัวเรื่องจะบานปลายอยากให้เธอสบายใจ อยากให้เธอนั้นวางใจไม่ล้ำเส้นไกลให้ใจ
คงไม่ใช่ชุบรักมาเหมือนกับพระเก๊นะครับหรือว่าใครจะบอกว่าเก๊อีกนะครับเอาทฤษฎีมาหักล้างคำพูดตัวเองด้วยนะ อย่าเอาแต่ว่าคำพูดลอยๆมานะ เห็นไหมครับ เนื้อก็จะออกคล้ายๆพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ อีกองค์หนึ่งก็เหมือนกันครับ นี่มีการล่อนเพราะว่า ผมใช้นี่ถ่ายรูป ก็นี่มันติดออกมาครับเหนียวๆนะครับถ่ายรูป ไม่ใช่หมากฝรั่งนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ไม่กินหมากฝรั่งนะครับกินหมากแท้ รักแห้งนะครับสวยนะครับ นะครับ นะครับ ไม่ต้องส่องกล้อง 1000x นะครับเพื่อนๆถือว่าดูแบบนี้ก็ เพื่อนๆก็เห็นความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้ว ดูแค่รักที่แห้งแบบนี้เนี่ย ก็การันตีได้แล้วว่าเก่านะครับ รู้จักกันพอประมาณนะครับเพื่อนๆเพื่อจะให้คลิปไม่ยาวเกินไปดูจะได้ไม่เบื่อ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ในหัวใจ จะไม่มากมายมากไปให้น่ารำคาญอยากจะใกล้เธอ